อืมกินไอติม
โอ้
อุ้ยอุ้ยกินหมดเลยอ่ะโอ้ยพี่วิกกินหมดเลยอ่ะ
อืม
เราจะกินอะไรอ่ะ อุ้ย
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง บิเล่ เอิร์นเน่ channel นะครับทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแกล้งงอนเอิร์นนะเออ ก็เมื่อกี้ก็เกิด อาการทะเลาะกันนิดหนึ่งนะครับทุกคน มีทะเลาะกันบ้างนิดหน่อยก็ทำให้เกิดอาการงอนนะแล้วผมก็ถือโอกาสทำคลิปเลย เออมันรู้ซะบ้างผมจะแกล้งงอนเอิร์นนะตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวนะเอิร์นก็ นู่นนะผมปล่อยทิ้งไว้นู่นนะ นู่นนะครับทุกคนอยู่นู่นนะ นะครับทุกคน ผมก็จะ แกล้งงอนแล้วผมก็จะเดินไปนะเออ ไม่มีอะไรมาก ป้าทุกคน แล้วก็ไปแกล้งเอิญกันเลยดีกว่าผมก็จะ ผมจะเดินแบบทำหน้าเศร้าๆไม่ไม่คุยอะไรด้วยนะเออ ไปละ เฮ้ย
เป็นอะไร
เปล่า
เป็นอะไร
เปล่า
เอาลองเป็นอะไรไม่ปกตินะงอนอะไรเขาหรือเปล่า
ไม่
ไปซื้อขนมไหม
ไม่
กินขนมไหม
ต้องมายุ่งอ่ะ
เอาไปไปเดินเล่นกันปะ งอนอะไรเขาหรือเปล่า
ไม่
เอางอนก็ไม่งอนก็ทำหน้ามันดีๆหน่อย
เฮ้ย
ไปไปเดินเล่นกันปะ เป็นอะไร
ไม่
ไม่แล้วทำไม ไม่เหมือนเดิมอะ ไปซื้อขนมกันไหม
ไม่ ไม่
ทำไมอะ
เฮ้ย
เป็นอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวฮะไปซื้อขนมกันไหม
เฮ้ย
งอนอะไรหรือเปล่านะ
เฮ้ย
งอนอะไรปะเนี่ย เราไปซื้อขนมกัน กินขนมไหม กินขนมไหม
ไม่มีเงิน
ไปกลับไปเอาเงิน งอนอะไรวะเนี่ย
เออ
งอนอะไรเราหรือเปล่า
จะไปไหนเนี่ย
ไปไปไปเดี๋ยวพาไปซื้อขนมไปไหม
ไม่เอาไม่กิน
ไปไปลืมอุ้ยลืมหยิบเงินมาไปไปหยิบเงินก่อนไปเอาเงินก่อนไป
โอ้ ไปไปคนเดียวเลยไป
ไปไปไปด้วยกัน ไปเร็ว
ไม่เอาไป
เร็ว ไปหยิบเงินด้วยกันไป
โอ้ โอ้
เงื้อหงุดหงิดอะไรเนี่ยป้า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 เดิน
โอ้ งอนนะทุกคน ผมเบื่อจริงๆเลย
เบื่ออะไร
อะไรคุยกับกล้องไม่ต้องมาคุยด้วย
เอาแล้วไม่คุยกับเขาเหรอ
อะไรก็จะคุยกับกล้องทำไมอ่ะเนาะทุกคนหืม ผมเบื่อผม
ป้าไปไปดูตรงนู้นกัน
งอนแล้วผม
งอนอะไรนะงอนไม่มีสาเหตุ
นะทุกคนเฮ้ย
แล้วอันนี้ถ่ายอะไร อันนี้ถ่ายคลิปอะไร
ถ่ายคลิปไว้ดูคนเดียว จะคุยกับกล้องอะทำไมอะก็มันไม่มีคนคุยด้วยก็จะคุยกับ
แล้วคุยกับเขานี่มา
ก็จะคุยกับกล้องไม่มีคนคุยด้วย
คุยกับเขานี่มาป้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 า
อืม
ป้าไปซื้อขนมกันเดี๋ยวเขาเลี้ยง
เฮ้ย
กินขนมอะไรไหม
เฮ้ย
เป็นอะไรเนี่ยป้าไปซื้อขนมกันเดี๋ยวเขาเลี้ยงมา
ไป
กินอะไรกินเลยไหม เฮ้ยนี่ไงรสที่พี่ชอบอะกินไหม
ไม่เอาไม่กิน โอ้ โอ้ โอ้
อืมกินไอติม
โอ้
อุ้ยอุ้ยกินหมดเลยอ่ะ
อืม
อุ้ยกินหมดเลยเหรอโอ้ยเอง
อืมเนี่ย
อุ้ยแต่กินของคนอื่นอ่ะพี่เรา
โอ้
กินขนมไหม
งอน
งอนอะไรงอนเรื่องอะไร เขายังไม่ได้ทำเขายังไม่ได้ทำอะไรให้เลย
โอ้
อ่ะกินขนมเขา
โอ้
กินขนมไหมอุ้ยขนมชิ้นนี้อร่อยมาก
โอ้
อืม ไม่ไม่เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน อืมเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน อืมอืมเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนอืมอืมเดี๋ยวป้อน อุ้ย กินน้ำไหม
โอ้
เป็นบ้าเลยนะวันนี้
โอ้
อุ้ย
อืม
เกินไป ให้กินนิดเดียว
โอ้
โอ้ยพี่วีกินหมดเลยอ่ะ
โอ้
เราจะกินอะไรอ่ะ
โอ้
มาหงมาหุ้ยเลยบ้าป่ะ
โอ้
เฮ้ยไม่เดี๋ยวป้อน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  อืมอืม อืมอร่อยไหมอร่อยไหมอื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 มเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน
โอ้
อุ้ย งอนบ้าอะไรกินของคนอื่นเขาหมดเลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวป้อนนะ อันนี้แหละเออนั่นแหละอืม อืม อร่อยไหม
อืม งอนไม่เอางอนไม่คุยด้วย
หายงอนก่อนไม่งั้นไม่ให้กิน หายงอนก่อน
ไม่
หายงอนก่อน ไม่ให้กินอ่ะเอาดิ หายงอนก่อน เอามาของเขา
เฮ้ย โอ้
หายงอนก่อน
ปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนอุ้ยเอ๊ะขนมหกหมดเลยอะไรเนี่ยเป็นบ้าอะไรเนี่ย
อืม อืม
นี่ขนมหกหมดเลยอ่ะ
อืม
เลิกกินมาแล้วอืมอืม หายงอนก่อน
โอ้
หายงอนก่อน หายงอนก่อน เร็ว
ไม่คุยด้วย
มันก็ไม่ต้องกิน
เนี่ย โอ้โอ้
ง้อง้อดีกัน
โอ้
ดีกันดีกัน
ไม่ ไม่โอ้
ดีกันดีกัน
โอ้
ง้อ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 แล้วเนี่ย
ไม่ง้อ
ง้อ เฮ้ยพี่ขำแล้วเมื่อกี้
ไม่
พี่ขำแล้ว
ไม่
หายหายโกรธแล้วหายโกรธแล้วง้อง้อ
ไม่
หายโกรธแล้วเร็ว ง้อง้อเร็วเร็วเร็ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวป้อนนมไม่กินกินไหม เร็วเร็วเดียนก่อนเร็วเดียนก่อน
ไม่
ง้อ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 เร็ว
โอ้
ง้อ ง้อ ง้อ
โอ้ไปแล้วไม่ไม่อยู่แล้ว
เอ้าบอกให้ง้อก็ง้อ
โอเคนะครับทุกคน <laughs> ก็เห็นอาการของผมแล้วสิคือผมก็คือปั่นประสาทนะแบบ แกล้งงอนจนแบบปั่นเลยนะเออโอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมต้องขอตัวไปง้อคืนก่อนนะครับทุกคนโอเคบ๊ายบาย